ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์สวยๆของเราทุกคนนะคะ
ไม่ทัน
จะรู้สึกผิดไหมคะ ถ้าเกิดว่าจะขออีกเพลงหนึ่งอะค่ะ
มาฝ่ายนี้ฝ่ายนี้บังเขาบัง
ไม่ทันแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ขอเป็นเพลงน้องนอนไม่หลับของอาภาพรนะคะ อันนี้นครสุราษฎร์ธานีค่ะ
อย่าเสียงเข้า
ร้องโดยน้องกอบค่ะ สุวนันท์คันยิ่งค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวกูแค่นี้ก็ลงไป
นอนไม่หลับหัวใจมันกระสับกระส่ายเหมือนคนไม่บายใจหายไปเลยสักที